แสงตะเว็นจ้าแล้วครับ มื้อนี้ต้องมาเปิดน้ำแล้วครับ ฝนเริ่มหาย ลมหนาวเริ่มมา มาเปิดน้ำให้ป่าจังเด้อครับ นี่คือป่าจังนะครับ ชีวิตชาวสวนก็จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง อยู่นำไฮ่ อยู่นำสวน เมื่อฝนบ่มา เฮาก็ต้องเปิดเองครับ น้ำสปริงเกอร์นะครับ ต่อไว้ เพราะพืชชนิดนี้ก็เป็นพืชที่ชอบน้ำครับ แฮ่งอัดน้ำ อัดปุ๋ย อัดขี้ไก่ สวยงาม จังนี่เป็นไม้ฟอกอากาศนี่ครับ ซึ่งคนนิยมปลูกกัน เดือนปลายตุลาแล้วครับ มื้อนี้วันที่อะไร 18 ตุลานะครับ งามครับ สวยงาม